ชั่วโมงที่ สี่สิบสาม คำราชาศัพท์ หมวดร่างกาย ชั่วโมงที่ สี่สิบสาม คำราชาศัพท์ หมวดร่างกาย เรามาดูกันเลยว่าคำราชาศัพท์ หมวดร่างกาย มีคำว่าอะไรบ้าง หนึ่ง พระวรกาย หมายถึง ร่างกาย สอง พระเศียร พระเจ้า หมายถึง ศีรษะ สาม เส้นพระเจ้า พระเกศา หมายถึง ผม สี่ พระพักตร์ หมายถึง หน้า ห้า พระนราช หมายถึง หน้าผาก หก พระขนง หมายถึง คิ้ว เจ็ด พระเนตร พระจักษุ หมายถึง ตา แปด พระนาสิก พระนาสา หมายถึง จมูก เก้า พระปราง หมายถึง แก้ม สิบ พระโอษฐ์ หมายถึง ปาก สิบเอ็ด พระทน หมายถึง ฟัน สิบสอง พระชิวหา หมายถึง ลิ้น สิบสาม พระมัสสุ หมายถึง หนวด สิบสี่ พระมุทธา หมายถึง เหงือก สิบห้า พระสอ พระกัน หมายถึง คอ สิบหก พระหนุ หมายถึง คาง สิบเจ็ด พระทาถะ หมายถึง เขี้ยว สิบแปด พระทาธิกะ หมายถึง เครา สิบเก้า พระปัปผาสะ หมายถึง ปอด ยี่สิบ พระเสโท หมายถึง เหงื่อ ยี่สิบเอ็ด พระกัน หมายถึง หู ยี่สิบสอง พระปิถิกันทกัตถิ หมายถึง กระดูกสันหลัง ยี่สิบสาม พระอังคุต หมายถึง นิ้วหัวแม่มือ ยี่สิบสี่ พระดัชนี หมายถึง นิ้วชี้ ยี่สิบห้า พระมัชฌิมา หมายถึง นิ้วกลาง ยี่สิบหก พระอนามิกา หมายถึง นิ้วนาง ยี่สิบเจ็ด พระกนิษฐา หมายถึง นิ้วก้อย ยี่สิบแปด พระอังสา หมายถึง บ่า ไหล่ ยี่สิบเก้า พระกร พระพาหา หมายถึง แขน สามสิบ พระอุระ หมายถึง อก สามสิบเอ็ด พระอุทร หมายถึง ท้อง สามสิบสอง พระปฤษฎางค์ หมายถึง หลัง สามสิบสาม พระเพลา หมายถึง ตัก สามสิบสี่ พระชานุ หมายถึง เข่า สามสิบห้า พระชง หมายถึง แข้ง สามสิบหก พระมังสา หมายถึง เนื้อ สามสิบเจ็ด พระหทัย พระราชหฤทัย หมายถึง หัวใจ สามสิบแปด พระองคุลี หมายถึง นิ้วมือ สามสิบเก้า พระนาภี หมายถึง สะดือ สี่สิบ พระโลมา หมายถึง ขน สี่สิบเอ็ด พระนาขา หมายถึง เล็บ สี่สิบสอง พระกสีรธารา หมายถึง น้ำนม สี่สิบสาม พระฉายา หมายถึง เงา สี่สิบสี่ พระหัตถ์ หมายถึง มือ วันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ บ๊ายบายทุกคน แล้วพบกันใหม่